เลย น่ากินมาก ยำสตรอเบอรี่มังคุด ไม่ใช่ตำสตรอเบอรี่มังคุด
ย่างที่ถูกต้องคือแบบ ฉ่ำๆแบบนี้เลย
ไม่มีเม็ดเหรอ
ได้ทั้งลูกเลย
ไม่มีเม็ดเหรอ
แล้วมันเป็นแพที่แบบมันจะจอดอยู่ตรงเขื่อนใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่าคนมีเซนส์อะคนที่มีเซนส์อะไม่รู้นะเจอได้เลยอะ กรรมการปรับแพ้ค่ะ อันนี้อะไรคะเนี่ยอันนี้ทำอะไร
เช เช
ตัดไปที่ช็อตแรก <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเปิดคลิปไกลนะคะ อยู่ที่บรรทัดทอง ซึ่งวันนี้นะคะ แก้มจะพาเพื่อนๆมากินอาหารร้านแถวบรรทัดทอง คือจะบอกว่าดูรีวิวใน TikTok มามีร้านร้านหนึ่งเด็ดมาก ซึ่งเป็นร้านแบบสายอีสานสายส้มตำวันนี้ก็เลยชวนเพื่อนมานะคะ ร้านที่แก้มจะไปเนี่ยก็คือร้านชื่อว่าพาข้าวนั่นเองนะคะ ซึ่งอยู่แถวบรรทัดทอง ซึ่งถ้าใครจะมาเนี่ยแนะนำว่าให้มาจอดรถแถวสวนหลวงร9นะคะ จะใกล้ร้านมากๆ ที่จอดอยู่ชั่วโมงละ 20 บาท ซึ่งร้านพาข้าวเนี่ยเปิดเวลา 4 โมงถึง 5 ทุ่มเลย ก็แนะนำว่าให้มาก่อนเพราะว่าแก้มก็ยังไม่ได้จองคิวมาเหมือนกัน เราก็ไม่รู้ว่าจองคิวยังไงเหมือนกันบาทุกคนตอนนี้ก็คือนัดเพื่อนมาถึงแล้วนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปเจอกันเลย จะบอกว่ารู้สึกผิดมากเลยที่แบบมาช้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือเราเดินมาจากลานจอดรถสวนหลวงร9ใช่ไหม แล้วก็นี่เลยเปิดแมปมา 5 นาที ค่ะ กี่ท่านคะ 4 ค่ะ ได้แล้วบัตรคิว อันนี้คือไม่ต้องจองเพราะว่ามันกด
ไม่มันกดคิวไม่ได้
จอง อ๋อ มันกดจองคิวไม่ได้ก็คือแนะนำให้มาหน้าร้านเลย ก่อน4 โมง 3 โมงครึ่ง ก็คือมาเอาคิวได้เลย ร้านเปิดแล้ว นี่แต่จะบอกว่าร้านเปิด4 โมงใช่ไหม ให้เอาคิวก่อน แต่ว่าคนนะมาเยอะมากๆแล้วเนาะ ใช่ไหม คนก็คือมา
ก็ มารอแล้ว
มารอคิวแล้วอ่ะ อันนี้ก็ได้ประมาณแบบนี่เลย เข้ามาร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาสแกนสั่งอาหารนี่เลย เมนูอาหาร
เมนู
ไหนอยากกินอะไร
เดี๋ยวขอเลือกก่อน
แต่อันเนี้ย recommend มาก
สตรอเบอรี่
อยากลอง แต่ว่ามีใครจะกินกับเราไหม
สั่ง ได้
นี่เลย
กดเลย
น่ากินมาก
สั่งความทานที่
กันดูเนี่ย สแกน
เลือกความ
ร้าน
ได้
เผ็ดเลือกปลาร้าไม่ปลาร้าได้แล้วแต่ว่าใครชอบกินปลาร้าไม่กินปลาร้า
ประมาณนี้
อ่ะฮะมาที่นี่ก็คืออยากสั่งอย่างหนึ่งก็คือโคตรเครื่องที่มันจะเป็นมาม่าใส่หมูสับ ใส่ไข่กุ้งมั้งเหมือนที่เคยเห็นใน
อืม
TikTok นะน่ากินมาก นี่เลยตำไวๆโคตรเครื่องอันนี้
น้ำแข็งถังหนึ่ง
สตรอเบอรี่มันคืออะไรนะ ยำสตรอเบอรี่มังคุด ไม่ใช่ตำสตรอเบอรี่มังคุด อร่อยมาก
ไม่มีเม็ดเหรอ
เนื้อทั้งลูกเลย
ไม่มีเม็ดเหรอ
มังคุดเมืองคน ไม่มีเม็ด
มังคุดหวานมาก อร่อยมากไม่เคยกินมังคุดเลยนะเอาจริง อันนี้คืออะไรคะ
เนื้อพิคันย่า
อยากกินทำเป็น
อืม
ชอบกิน
อ๋อชอบกิน
อร่อยมากเลยอ่ะ
โคตรนุ่ม
ก็คือตำมาม่าตำไวๆโคตรเครื่อง
ไข่กุ้งแบบจุก
จริง
เฮ้ยแต่ว่าโอเคนะ ไม่เคยกิน มังคุด
ๆอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม มาก
เนื้ออร่อยอ่ะ ย่างที่ถูกต้องคือแบบ ฉ่ำๆอย่างนี้เลย
กลับไปกินอันนี้อีกรอบนึงเพราะว่าอร่อยมากเลยอะตักมังคุดก็อร่อยเอามังคุดอีกรอบนึงแล้วกัน
ลองนี่นะ
อืม
กินเบียร์เปล่า
อืม
เป็นไงเป็นไง
อืม
มันจะมีร้านหนึ่ง
ไข่กุ้ง
อันนั้นแบบ
เปิดเย็นหรือเปิดกลางวัน
อืม
ถึงเนี่ย อยู่ตรงข้าม
เฮ้ยแต่แถวนี้ของกิน
โคตรดี
โคตรเยอะ
อยู่ตรงข้ามนี่เลยที่ชอบกินอะเสน่ห์ที่ว่าเสน่ห์ลาบไส้อะแล้วเมา
อืม อันนี้
น้ำตกหมู
น้ำตกหมู อืม
นี่ไม่ค่อยได้กิน
แล้วมันเป็นแพที่แบบมันจะจอดอยู่ตรงเขื่อนใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่าคนมีเซนส์อะคนที่มีเซนส์อะไม่รู้นะเจอได้เลยอะแบบเดินเข้าห้องน้ำแบบมืดๆเสียวตกไอ้นี่ด้วย
อ๋อมันไม่มีกั้นใช่ปะ
มันไม่มีแต่มันเป็นแพแบบเป็นแพอะ
แต่เพื่อนพี่เจอแบบว่ามีคนยืนบนน้ำอะ
ยืนบนน้ำด้วย ใครจะไปทนได้
เห็นคนยืนบนน้ำที่การอะแพการอะทุกคน
เขาอาจจะเล่นเซิร์ฟเปล่า
<laughs> เล่นเวลาไหน
เล่นเซิร์ฟไง
เล่นเวลาไหน
แล้วเรียกด้วยนะ
หนุกอะแพเทคอะ
topic เล่าเรื่องผีตอนกิน
เคยไปบ้าง
ไม่เคยไม่เคยเลยแบบ
ส้มตำเลิศปะ
มองย้อนไปแม่งน่ากลัว
อืม
แม่งน่ากลัวมาก
อืมเอาเอ้ยอันนี้อีกนิดนึง
ที่เราบอกว่าแบบหายอยู่ดีแบบเพื่อนนั่งนั่งกินเหล้าอยู่หายไปเลยอะไรเงี้ย แม่งน่ากลัวจริงเพราะมันไม่มีใครอ่ะ
หมายถึงแพรเหรอ
เออ เพราะว่ามันติดไง
น่ากลัว เออได้ยินเสียงเพราะว่าแกมาได้ยินเสียง
ออฟ ออฟรู้สึกแต่แก้มได้ยินเสียง
อ๋อเจอพร้อมกันเลยเหรอ
มึงมีเซนส์ปะเนี่ย
ไม่มี sense ไม่เคยมี sense ไม่เคยเห็น
ได้ยินเสียงทางโทรศัพท์อ่ะ
อันนี้คือครั้งแรกที่รู้สึกว่า
อ๋อ
ผีหรือเปล่า
แม่งขนลุกตั้งแต่ขายันหัวเลยอ่ะ
ยังไงวะ
ใช่
เลยพี่น้อง
สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะมันมี Wi-Fi แบบสัญญาณอ่อนมากที่พักมันติดไว้อะ
แต่ก็ใช้เน็ตได้ปะ
ใช่
เน็ตมือถือเราอ่ะ
มันต้องใช้เครื่องปั่นไฟ
ใช้ไม่ได้ เออ ไม่มีไฟฟ้าไม่มีเน็ตถ้าเราจะเล่นเน็ตอ่ะ ก็คือกลางวันเล่นเน็ตไม่ได้เลยเพราะว่ามันแย่งกันแต่ว่าออฟแบบไปนั่งเล่นกลางคืน อาบน้ำเสร็จประมาณ3 ทุ่มกว่าไปนั่งเล่น คนมันเริ่มน้อยแล้วเออมันก็ไม่มีใครแย่งเราเราก็เล่นได้
อ่า
แล้ว feel บรรยากาศที่พักอ่ะมันเป็นแบบ บ้านพักไม้ทำอะไรเสร็จออกไปคุยกับไอ้นี่ไอ้นี่ต้องคุยด้วยกันทุกวัน
แต่ว่าอยู่คนละที่กันใช่ปะนี่อยู่กรุงเทพ
อันนี้อยู่กรุงเทพตอนนั้นยังอยู่หออยู่
เทพ โทรผ่านไลน์กันเพราะว่ามือถือก็ไม่มีสัญญาณทุ่มกว่าหลังจาก4 ทุ่มกว่าไฟทุกอย่างดับหมดแล้วเงียบไม่เหลือใครสักคนแล้วเหลือออฟคนเดียว
เงียบเลยป่ะ
แล้วหลอดเนี่ยเคาน์เตอร์อ่ะมันก็มีไฟดวงหนึ่งสีส้มๆห้อยอยู่
เออหลอดกลม
มีแสงสว่างแค่ตรงนั้นใช่มีแสงสว่างแค่ตรงนั้นมองไปที่เหลือคือมืดตึ๊บ คุยกันไปเรื่อยๆจนนี่จะเข้านอนแล้ว
ๆอ่า
นี่เขาทักเสียงอะไรอ่ะ
แต่สาบาน
เสียงอะไรคือยังไง
ไม่สาบานได้เลยนะว่าได้ยิน
พอถามว่าเสียงอะไรนี่ก็บอกไม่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 มีหรอกไม่มีไม่มีก็เลยคุยกันต่อไปอีกไม่ถึง2 นาทีเนี่ยเสียงอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีเสียงอะไรแล้วเราก็ใจไม่ค่อยดีแล้ว
แต่แป้ว
รอบที่สามยังไม่ถึง1 นาทีเลย
อืม
เนี่ยได้ยินอีกแล้วเสียงอะไรอ่ะ
ไม่เคยเจอผีไม่เคยมีเซนส์นะ
เสียงใคร
อืม
แกแม่งทำเสียงแบบ มันเป็นเสียงเหมือนผู้หญิงอ่ะแล้วมันก็ทำแบบ แบบ อยู่ เนี่ยขนลุกตั้งแต่แล้วบรรยากาศตรงนั้นมันคือแม่งแบบโหโคตรได้อะ
ขนลุกแล้วชาเลยปะ
แล้วฝ นตกเลยนะฝนตกพรำๆอันนี้นอนห้องไหนลูกน้องเอานอนห้องสี่อ๋อแล้วคุณนอนห้องไหนบอกพอเอาบอกว่านอนห้องสองอ่ะแม่บ้านแม่งตกใจ ใช่เหรอนอนห้องสองเหรอเมื่อคืนเจอผีนะ
แล้วยังไม่จบกับเรื่องผีนะ ยังไม่จบเลยไม่รู้ว่าตัดเราทุกคนจะรู้เรื่องไหม
บ้าน
ฮะ
บ้านหลังนี้เลยนะ เอ้ยแต่ว่าโอเคนะดูแบบ
อันนี้บ้านหลังที่สี่แต่ในบ้านหลังนี้ลูกน้องนอน
ยังไม่จบกับเรื่องผี
หลังที่สี่แต่ออฟนอนหลังที่สอง
คือจะเจอให้ได้เลยแหละ
เฮ้ยแต่ว่า อ๋อห้องแบบนี้เลยเหรอ
ห้องออฟไม่ได้เป็นแบบนี้ห้องออฟเป็นอีกแบบ
แต่ ฝั่งนี้ก็คือกิน
กินไม่ได้วางช้อนไม่ได้ช้อนส้อมเลย
นัวมาก
ห้องออฟมันไม่ได้ถ่ายอ่ะอันนี้ไม่คือแบบห้องแบบอันนี้ที่สุดอ่ะห้องที่
กินนัวมากฝั่งนี้ตัดภาพอีกทีนึง
อ่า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 
ดีที่สุด
จานสะอาด
ยังไม่จบ
มีอาบน้ำมีอะไร
ยังไม่จบกับเรื่องผี เรียบร้อยนะคะ ออกมาทั้งหมด 1,289 บาท อร่อยไหม มาก อร่อยไหม อร่อยไหม โอเค เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินต่อนิดๆหน่อยๆนะ แต่จุดประสงค์คลิปนี้ก็คืออยากจะมากินพาข้าว ปิดคลิปเลยละกันเนาะ วันนี้มาเป็นคลิปแบบง่ายๆสั้นๆ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บาย เมื่อกี้ช็อตแรกเล่นมุก
ต้องย้อนกลับไปดูนะคะ
กรรมการปรับแพ้ค่ะ อันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้ทำอะไร <laughs> อันนี้ทำอะไรเอ่ย
เช
ตัดไปที่ช็อตแรก <laughs>